โอเคนะครับ มาตรงนี้เนี่ยนะครับเรามาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วนะนะ ใน อี พี นี้สภาพเราก็ไม่ดีมากนะครับ บอกเลยว่าก็ถือว่าแย่อยู่ คลิปนี้ต้องขอบคุณคุณอภิวิทย์ด้วงไรด้วยนะครับ ที่เอาสูตรยาใหญ่มาให้เรานะครับ ตรงนี้เนี่ยช่องเราก็มีสูตรยาไฮ potion มาให้ทุกคนได้ใช้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สภาพไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เราต้องล่าหมีไฟนะ เพราะว่าเราเจอเขาสองตัวนะครับ แต่เราไม่มียานะ ใจจริงอยากได้ยานะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าเราสามารถคราฟที่นอนได้ไหม เราขาดอะไรทำไมครับที่นอน ขาดขนไก่นะครับ ตอนนี้เราได้ชุดหมีธรรมดา แต่อาวุธเรามันยังไม่พร้อมนะครับ อาวุธเรายังกากๆเลย แต่เราต้องล่าหมีไฟนะครับ คือถ้าเราล่าหมีไฟตัวหนึ่งนะครับ ถ้าฟุกนะ ถ้าฟุกนะครับ ดอกเท้านะครับ สองอัน ดอกวุ้งตีนหมีสองอันเนี่ย จะทำให้เราแบบอยู่ได้เลยนะนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นอาวุธ อาวุธมาเลย อาวุธค้อนมาเลย ก็ข้ามจากดาบสายฟ้าใน อ่า อี พี ก่อนที่ลงให้ให้นะ ลงเรือ <laughs> ลงให้ไม่ใช่ ลงให้นะ ใน อี พี ก่อนๆที่ลงให้นะ ดาบสายฟ้า ถามว่าดาบสายฟ้าดีไหมดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันช่วยให้เรานะ เก็บมอนได้ไวขึ้นนะครับ อ๋อ เรายังไม่อยากเจอแกว่ะหมี เราต้องการหมีลาวาเลย แกกับเรานี่ เดี๋ยวเจอกัน เอ้ย เราเจอแล้วหมีลาวา เดี๋ยวเจอกันนะ จากใจ เฮ้ย หมีลาวา มานี่เพื่อน <laughs> มันวิ่งไม่สนใจเราเลยว่ะทุกคน เฮ้ย ได้ปะ ไม่ได้ต้องนอนก่อนนะครับ เราไม่มียา ลุ้นจัด ไม่เราก็มันฮะ โอเค เย้ ได้มาสองว่ะ ที่เหลือหาที่นอน หายานะครับ เปลี่ยนอาวุธ จบเลย จบแล้วต้นเกมของเรา เราจะกลับมาโหดเหมือนเดิม แล้วก็จะโหดกว่าเดิม เพราะว่าเราจะพกของไปไหนมาไหนได้เยอะกว่าเดิม อ๋อ ตรงนี้ต้องรอ เฮ้ย มาเจอไททันอะไรตรงนี้วะเนี่ย ขอโทษครับ ไม่อยู่แล้วครับแถวนี้ ทำไมแถวนี้โหดร้ายจังเลยฮะ โหดเกิน หมี โอ้โห เจอหมีอีก อ่ะ ทีนี้เราต้องการต้นไม้ที่มันเผาไฟนะครับผม ต้นไม้ที่มันโดนไฟเผานี่ไง เราเจอละ โอเค ใกล้มืดแล้ว ตัดต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ น่าจะนอนตรงนี้ได้มั้ง คิดว่า เสียงรถนะ คือ คือแม่งเสียงรถห้าทีเลยมั้งเนี่ย อ๋อโอเคดีขึ้น ยื้อส่วนที่สี่รู้สึกดีเสียงรถก็มาขอโทษนะครับ มาแล้วโอ้ยนี่เลย คือสิ่งที่เราต้องการมาทีนี้ ได้สร้อยมาด้วย เอ้ยเชื่อใส่เข้าไป ไข่ก็ไข่เถอะ ไข่ก็ไข่เถอะครับบอกเลย รอบนี้ เราจำได้ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งปะ นั่นแหละคือที่เราต้องการนะ แล้วก็ยาในจำนวนที่เยอะ ถ้าเราได้ยามันก็จะทำให้เราง่ายขึ้น พามเข้าไปทีเดียวแตกบอกเลย อะไรก็ได้สภาวะนี้หมีเหมืออะไรก็มาเถอะ เราไม่รู้จัก ฮ่าฮ่าฮ่า คือคือรอบก่อน damage แค่นั้นหมีธรรมดานี้ก็ตีตุ้มแตกอยู่แล้วนะอันนี้ damage up มายี่สิบห้า ไม่ต้องถามฮะ แต่เราก็ยังตีแร่ทีเดียวไม่แตกอยู่ดี เฮ้ย ชอบชนชอบเบียดนะจริงๆ ชอบชนชอบเบียดกันเหลือเกิน เอาล่ะแล้วก็ได้สร้อยทองเอ้ยสร้อยคอสร้อยทองมาจากไหนเลย สร้อยคอมาแล้ว มาเลยครับ โอ้โคตรโหดโหดแล้วทุกคน ทีนี้ก็นะยาวเลย ยาวเลยฮะรอบนี้ ขึ้นไปจำได้มันมีหมีลาวาอีกตัวหนึ่งนะ นี่แต่มันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง โอ้ยไอ้บ้ายาก็ไม่มีทำไมต้องให้เรามา ชนอะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้ด้วย พอแล้ว หมีเหมืออะไรอะพอก่อน เบรกก่อนเราต้องการตัวแบบหมีลาวาเลยอะไรเงี้ย แกะอันนี้ก็จำเป็นนะ เหมือนว่ามันจะเป็นวัตถุดิบในการ ทำยา ทำไฮโพชั่นแต่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะไปไหนฮะมอน โคตรเยอะ อันนี้ไม่เลิกจริงสักทีดีไหมเนี่ย วุ่นวาย โอ้มันอะไรนักหนาวะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมอนเยอะจริง นี่ ฟาร์มแกะไม่ได้เลยอยากฟาร์มแกะเจอแล้วเราเจอแล้วทุกคนนี่ไงเล่าเราได้แล้วหมีลาวาตัวที่สอง วุ่นวายจังเว้ยเฮ้ย โอ้ได้สองอุ้งตีนด้วยทำสร้อยได้นะสร้อยหมีเป็นสร้อยที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะฮะในตอนนี้แหวนก็ต้องเป็นแหวน electric นะฮะของ อีตัว raptor อันนั้นน่ะดีมากนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็เก็บของที่ จำเป็นไว้ก่อน ตรงนี้พอเราได้ของพวกนี้แล้วเราจะหาอาหารง่ายมากนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นที่หลับที่นอนหมอนมุ้ง คราฟได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่เราเพิ่งล่าแกะไปแต่ไก่ไม่รู้พอหรือเปล่า เราสามารถทำอาวุธได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เรายังทำสร้อยไม่ได้ ถ้าเราทำสร้อยอาวุธพังเราจะไม่มีสร้อยใช้นะอันนี้ทิ้งไป ขวานเขินอะไรเนี่ยทิ้งไปนะไม่จำเป็น นะครับ อืม นะ อ่าได้อยู่ ก็สามารถคราฟเป็นไอ้นี่ได้ คราฟเป็นสร้อยนะเพื่อประหยัดช่องได้อยู่ ตรงนี้ฮะสมุนไพรก็อยากได้หมีก็อยากได้ฮะ ตรงนี้จะเข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับคืนนี้ยังไงก็ต้องนอนพักผ่อนเอาเลือดนะ ดูว่าคราฟได้ไหมโอเคครับที่นอนได้นะครับ เก็บของที่เก็บได้ไปก่อนอู้ยอย่างตรึง ได้มาแล้ว ฉึบ เก็บมากินน้ำ อาหารทำตรงนี้ก็ได้นะนี่ไงแกะ คือทำบ้านข้างบนนี้ก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันไกลไง บ้านอยู่โซนหนาวอะไรเงี้ยเหรอ ใช่เรื่องไหมเนี่ย ทุบไปครับ อาหารเนื้อคือเนื้อหมีตัวนี้นี่เหลือๆเลยนะจริงๆเหลือแล้วนะฮะ ออกจากโซนหนาวไปก่อนแล้วกันนะลงไปโซนล่างครับ เผื่อเจอ เผื่อจะเจอไอ้นี่หมีลาวาเพิ่มเติมนะครับเราต้องการ ต้องการเขามากฮะ หมีธรรมดาไม่อยากล่าฮะแต่แกะเนี่ยอยากล่านะครับ แกะตัวตะเกีย โบะเข้าให้ฮะ โอ้โห วุ่นวาย วุ่นวายกับเราสุดๆ นี่เจอหมีอีกไหม อืม ชีวิตมันเจ้มจนจังเลยฮะ โอ้โห จะได้นอนไหม เดี๋ยวก็เอ้า ไอ้หมูเวนเกะกะ เดี๋ยวก็ล่าฆ่าให้ตายให้หมดเลย ที่นอนเราอยู่ไหน ที่นอน ต้องรีบนอน ถ้าจะนอนต้องรีบนอน ไม่จบไม่สิ้นเว้ยเฮ้ย โอ้โหนอนไม่ได้ ติดอะไรสักอย่าง ติด monster โอ้ มันบอกว่า นอนไม่ได้ โอ้ ให้ตาย มันติดอะไรสักอย่างที่เป็น monster นะครับ ตรงนี้ โอ้ วิ่งผ่านอย่างเลย ตัวนี้มีสมุนไพรแต่เก็บไม่ทัน เก็บช็อตตะกี้หมีทุบหน้าแน่ ไม่ไหวแล้วเว้ย ก่อกวนเหลือเกิน ต้องนอน การนอน <laughs> การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ไม่เคยได้ยินหรือไงวะหมี monster ทั้งหลายแหละ ปล่อยเรานอนเลยเพื่อน เดี๋ยวโห ที่นอน <laughs> ที่นอนแม่งติดกันเลย อ่ะ จัดมา เขาบอกให้ใช้หญ้าสาม หยดน้ำหนึ่ง อ๋อ ไฮโพชั่น มาแล้วทุกคน โอ้โห อือได้มาแล้วครับ ไฮโพชั่น เฮ้ย ขอบคุณนะสำหรับ ไฮโพชั่น นะครับ ดีจัดเลย <laughs> วันที่ห้านะ สูตรยาใหญ่ หลายคนอยากได้นะครับ ก็ เดี๋ยวขอบคุณ อ่า คนที่เอาสูตรยาใหญ่มาแชร์ด้วยนะครับ จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวต้องออกไปดูข้างนอก โอเคนะครับ <laughs> เออ ได้เฉยเลยนะครับ ได้เฉยเลย ขอบคุณมากๆนะครับ นึกว่าจะมาปั่นเฉยๆ ไม่คิดว่าสูตรยาใหญ่มาจริงๆนะ ขอบคุณนะครับ สำหรับสูตรยาใหญ่นะ ก็จะทำให้หลายๆคนดีขึ้นนะครับ <laughs> หลังจากได้สูตรยาใหญ่ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะ เอาสูตรยาใหญ่มาให้เลย นี่ ลองดูนี่เขาบอกมาเห็นมีต่างชาติมาเชยด้วยนะ อ่า ฉันรู้สูตรยาใหญ่นะ สูตร High Potion นะครับ แต่เขาไม่ได้บอกเรา อันนี้เป็นคนไทยบอกกันเองนะ ขอบคุณมากๆนะ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเข้ามานะ ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Alive Island นะ ใน อี พี ต่อไป โอ้ สูตรยาใหญ่นี่ ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่ามากจริงๆ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับผม